เพาะเม็ดผักเคยวสิพาไปผสมดินเม็ดลงด้วยแกนคิวแดงเล็ดบลยีบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุปะะขขงป้านะาอาสู้ทุกคนเด้อวันนี้เนี่ยบุอิงสิพามานันเพาะเมด็ดผักเคยว สิามาเบ่งทั้งในสองแกนพักจะมีจักเม็ดแล้วจะเป็ี่ยนหูหนาตาเม็ดเป็นแล้วใดสิพาไปมาสมดินเพาะเพาะเม็ดดินเพาะเม็ดกะตังหากดินกาบียะผักกะตังหคาละอ่านกันอย่างเริ่มจากแกนเคิว ราซีนาโตไดโนเสาร์อย่าให้เมืองอันนี้จะเป็นทางไหนทางไหนแกนตัวนี้แกนเคียวราซีนาโตไดโนเสาร์จะมีห้าสิบเกนขึ้นไปเนาะกะชีหอดมองประมาณห้าสิบหกสิบคนละแต่ว่าบรสห้าสิบเกนตัวนี้จะเป็นแกนเคียวแดงเลสปอจะมีเสาห้าขึ้นไป กับชิองประมาณเจาห้าสามสิบบลุตนี่เนาะตัวนี้แกนเคียวใบหิกประมาณห้าสิบขึ้นไปห้าสิบหกสิบบลุตอันนี้ข้างในแกนก็จะเป็นอ่างนี้มันจะเปลี่ยนแกนใหม่เลยถ้าว่าซื้อไปละกันแนะนำให้เพาะกาเลยบต้องปะไวดนถ้าปะาไวดนเวลาแน่นในการอัตราการงอกมันก็นจะลดลงคันเขาปลาไว้ดนน่ะ ดินที่ผสมพอเม็ดกะสีมีอยู่ตามบ้านเนาะใช้วิธีแบบง่ายๆเอาอยู่ตามบ้านเอาดินที่ว่าเฮามีหันมาเพาะกะบนใดซื้อเนาะไปเฮาเริ่มแปลดินกันเลยดินอันดับที่หนึ่งก็ดินดำดินทั่วไปนี่เลยอันที่สองเนาะก็จะเป็นเกล็บคันมีเกล็ดิบหรือว่าเกล็บเผาก็ได้ อันนี้เขามีเก็บดิบเนาะเขาเก็ใส่เก็บดิบอันที่สามอันที่สามจะเป็นฟุ้นฟุ้นที่อยู่ครอบไก่อันนี้ฟุ้นหรือว่าเน,นี่ยปุ๋ยครอเข้าเจ้าจเอินที่ว่าอยู่ครอบไก่มันเป็น,หนแห้งแล้วฟุ้นจากการเผาขี้เนื้อใส่หน่อยนึงอันนี้หมูใส่หลายเดอ้อ มันจะมีเศษใบไม้เศษขี้เนื้อหรอกดินดำแกบดิบป,ปุ้นปุ๋ยคอกอันนี้อนนฟุ้นจากการเผาขี้เนื้อฮนเอาตัวมามาแล้วก็มาผสมผสมให้เข้ากันสัตว์ตัวที่อันตรายที่สุดคือตัวนี้ต้องเอาไปที่สูง ัตูต์อันตรายสคือตัวหมามันมกมาขอดผสมให้เข้ากันเห็นบอเซอันไม้เศษอันก้อนหินเศษที่ดินใหญ่ๆนี่เขาก็ถูกในมันนั่นแตกละเอียด อันนี้ก้อนหินกระดึกเทีมตุ้มดินแล้วนะกันตักใสอ่อันนี้เพื่อหอนหอน,นแบบนี้ออเซตตัวที่ว่ามันย,ยังไงขนาก็ให้มันลงไป ตกข้างแบบไี้แลกอา็ทีมเป็นอย่างจึงหอนบอเบิงมันเป็นเม็ดใหญ่ๆนะบายเวลาแนนเม็ดก้ามันแตกนอหนะมันก็จะแตกง่ายมันจะแตกพ้นขึ้นมาแค่นั้นใส่อันนี้ลงไปมันก็จะ ต่งไม่เห็นให้แกนั่นผักมันงอกยกา่างแผื่อ,อ,อก็อาจจะบบงอกมาลาสตูพืชสตูพืชตัวบกใหญ่มีมาเห็ด หลุมหลุมหลุมน้อยๆเป็นแถวเป็นแถวเขาจึงหดน้ำใส่ให้แบบนี้เทไปเรื่อยๆเนาะเลิกไหลกับบุได้เตือนไหลกับบุได้พอดีพดีดินแข็งไหลกับงอกยาก ใส่วิธีนี้ต้องหดน้ำห้ซุมตลอดมันบ่คือใส่พีทมอดอันนี้เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งปลูกพัาเขาต้องใจเย็นๆคันเขาบ่ใส่ใจมันกบงง็บ่งอกเป็นหลุมแบบนี้ละกันเขาก็จะมายอดเม็ดลงสำหรับเขาเขาจะใส่หลุมละสองสามเมตร มันเกิดซ้อนกันเขากัดแยกเห็ดเป็นแถวแถวไปยอดลงสองสามเมตรบานนั้นกะเคลีย์แบบนี้ได้แบบนี้ป๊๊ก ยอดโตให้เบิดเนาะตาม้วยเกนคิวแดงเรดโบ่ยอดคือกันแตามด้วยเกนคิวลาซินาโตไดโนเสาร์เนาะยอดเม็ดลงตามเคย เกนพาเคี้วนี่เขาบวต้องเซน้ำก็ได้ยอดลงแบบนี้เลยเด่เดขอแต่ว่าใช้วิธีนี้ต้องหดน้ำให้ซุมเสาสี่สมงห้ามให้ดินแห้งเด็ดขาดเลยเม่กระทางมือเดียวคันดินแห้งนี่มันจะลางมันจะแล่นบวงอง ตัวนี้มันเหลือมันเหลือเขาสิปูกันบิดรูดเขาบิดรูดลงตัวนี้จะเป็นแกนบิดรูดตรงแนวละสองคือกันถ้นเฮาลงแนวละแกนมันบมพอถาดลงสองแล้วก็จึงกันนานออกจึงแยกออก บาดเวลามันเป็นสิปูอันแนวละน้อยนะปีนี้ขั้นตอนสท้า์เอาน้ำลาเดอ้ออันนี้อันนี้อัน,นกองนดกองเป่าเอาน้ำล้าใส่บ่มเป็นน้ำยาสิบแบนเอาน้ำน้ำลาสีบ สีถุงมือถุงมือแบบไหนแหละ่ให้ดินม,มันแห้งให้ดินซุ่มตลอดในแกนมันขึ้นมานี่ซักมันลงไป อันเราต้องได้เอาไว้ถึงหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมต้องเอาติดพื้นหมดหมดแดงลายหมดมันชิมาคาบแกนหนี่แล้วก็ปะเมียนบอนแสงแดดลำไายมีต้นไม้บางแดดก็ได้ข้ามันแดดกับข้มันแดดไหลก็ย้ายข้าน่นมันโมแดดไหลกับปะไว้นี่เลยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ยกได้ ชี้ดน้ำให้ซุมๆสีดไปแล้วมันหักซึมลงเพราะว่ามันเป็นหูเดยขาดหักซึมลงไปขอเตว่าดินอย่าซูแห้งเด็ดขาดภายในชาซี่สิมงดินห้ามแห้งห้ามแห้งกระด้างคือแบบแบบนี้นะเรต้องให้ดินเป็นแบบนี้เด็ดขาดขั้นดินเป็นแบบนี้นี่บ่งอกดินต้องซุ่มแบบนี้ซุ่มแบบนี้ตลอดเลย ก็ได้สนใจเกี่ยนแหน่ผักเคียวก็สามารถสั่งได้เด้อหนึ่งเซตจะได้อยู่6กซงได้แนวละสองซงมันจะมีสามชนิดได้แนวละสองซองเป็น6กซงราคาแปดสิบพันในช่วงนี้ราคาอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามระยะเวลารายละเอียดต่างๆทักเซตหาบุยงเลยก็ได้ดับบุยงเอาที่อยู่ให้เป็นไกล เป็นแกนใหม่เด้อยำยำว่าเป็นแกนใหม่ก็ได้พบอันถ้าพบกันใหม่ในคลิปอ่าปลูกปลูกผักลูกกันนั่นกิมเบี้ยใส่เบ้าคนละเกืยบประมาณสองอาทิตย์สองสามอาทิตย์ คลิปี่ว่ายายลงงใ่เบ้าหันา่นฮาเซี่อันนั้นบอกสูตรอันผสมดินต่างหากตัวนี้ผสมดินอันพอปลูกมันจะมีอยู่สองวิธีวิธีแบบง่ายๆแบบปูอิงบอกนี่ครับอีกวิธีหนึ่งไปซื้อดินพีทมอดกิโลหนึ่งประมาณสามสิบพันมาปลูกตัวนั้นดินมันจะอันอุ้มน้ำได้ดีเขาจะบวเทียวหดน้ำ ค,คือวิธีบุอิงบอกนี่วิธีบุอิงบอกนี่มันหาได้ง่ายหาได้ง่ายตามบ้านเป็นไผ่กระเฮ็ดได้อะนะมันโมโหยากอ่ะคลิปนี้บุอิงก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอขอบใจเด้อทีครับส่วนเต่ต้นจนจบคลิปอ่าบ๊ายบาย